สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ ผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ในที่สุดนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ทีมลิเวอร์พูลที่พวกเรารักนะครับ ก็กลับมาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งแล้วนะครับ หลังเมื่อคืนลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์เอาชนะสเปอร์ไปแบบขาดลอยไปด้วยสกอร์ 5 ประตูต่อ 1 นะครับลิเวอร์พูลก็สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ถึง 2 สมัยในรอบ 5 ปีนะครับทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษถึง 20 สมัยแล้วนะครับ ภาพรวมของเกมการแข่งขันเมื่อคืนนะครับ สรุปแบบให้ได้ใจความนะครับลิเวอร์พูลก็เหนือกว่าสเปอร์นะครับทุกด้านนะครับ ทั้งเรื่องของการครองบอลและเรื่องของการสร้างโอกาสทำประตูนะครับ แม้ลิเวอร์พูลนะครับจะถูกเด็กเก่าอย่างโซลันเก้นักเตะสเปอร์ยิงประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับ แต่สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลก็เอาคืน 5 ประตูรวดนะครับในเวลาต่อมานะครับจากดีอาร์ตแม็กอลิสเตอร์กัคโปซาลาห์และการทำเข้าประตูตัวเองของอูโดกี้นะครับผลงานของนักเตะลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนนั้นนะครับค่อนข้างน่าประทับใจเลยนะครับหลายเรื่องนะครับ เช่นเรื่องของการ pressing สูงนะครับและเรื่องของการเล่นเกมสวนกลับนะครับของนักเตะลิเวอร์พูลที่เล่นกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากนะครับจนช่วยทำให้ทีมลิเวอร์พูลยิงประตูตีเสมอ และยิงประตูขึ้นนำทีมสเปอร์ได้นะครับดูเหมือนว่าพอนักเตะลิเวอร์พูลนะครับมีเวลาพักเยอะขึ้นนะครับการเล่น pressing และเล่นเกมสวนกลับก็กลับมามีประสิทธิภาพอีกครั้งนะครับ เรื่องของ passion นะครับของเหล่านักเตะลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนก็ยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับแม้จะถูกสเปอร์ยิงประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับแต่นักเตะลิเวอร์พูลก็ใช้เวลาเพียงแค่ 4 นาทีเท่านั้นนะครับในการยิงประตูตีเสมอ นอกจากเรื่องเหล่านั้นแล้วนะครับเรื่องของการทำประตูของเหล่านักเตะลิเวอร์พูลแต่ละคนที่ยิงประตูได้ในเกมเมื่อคืนนะครับก็ยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับประตูทั้ง 4 ประตูที่นักเตะลิเวอร์พูลยิงได้นะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าเป็นประตูที่สวยทุกประตูเลยนะครับทำให้สถานการณ์ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลก็เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบ 100% แล้วนะครับโดยลงเล่นไปทั้งหมด 34 เกมเก็บไปได้ 82 คะแนนนะครับโดยเกมนัดต่อไปของลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลก็จะลงแข่งกับทีมเชลซีในช่วงวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคมเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับผมแล้วเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านเลยครับคิดยังไงกับผลงานของทีมลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนกันครับ ประเด็นต่อมานะครับ มาดูภาพบรรยากาศการฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกของเหล่านักเตะลิเวอร์พูลและเหล่าเดอะค็อปนะครับ ทั้งในและนอกสนามกันนะครับผมนี่นะครับก็เป็นภาพช่วงเวลาหลังสิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลานะครับลิเวอร์พูลก็เอาชนะสเปอร์ไปด้วยสกอร์ 5-1 นะครับนี่นะครับผม นักเตะลิเวอร์พูลก็กอดคอกันกลมเลยนะครับ ซาลาห์นะครับถึงกับทรุดลงไปที่พื้นสนามเลยนะครับหลังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นะครับส่วนฟานไดจ์ก็กางแขนนะครับปลดปล่อยนะครับความดีใจออกมานะครับหลังลิเวอร์พูลสามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 ได้สำเร็จนะครับผม นี่นะครับส่วนตัวแล้วผมประทับใจภาพนี้ที่สุดนะครับภาพที่เอนโดนะครับกอดกันกลมนะครับกับอลิซงและโรเบอร์สันนะครับบริเวณหน้าปากประตูของทีมลิเวอร์พูลช่วงจบเกมนะครับผม พอเหล่านักเตะดีลิเวอร์พูลนะครับดีใจกันเสร็จแล้วนะครับก็ไปเฉลิมฉลองกับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์กันต่อนะครับนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่บอลบอยนะครับถ่ายรูปกับเทนต์อาร์โนนะครับเทนต์อาร์โนก็ถูกเหล่าบอลบอยนะครับรุมล้อมขอถ่ายรูปด้วยนะครับแล้วก็มีการตั้งแถวนะครับร้องเพลง You Will Never Walk Alone นะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับน่าจะได้ชมคลิปแบบไลฟ์สดนะครับหลังจบเกมทางช่อง ทางการของทีมลิเวอร์พูลกันแล้วนะครับบรรยากาศในสนามแอนฟิลด์นี่ก็สุดยอดจริงๆนะครับก็ถือได้ว่าช่วงเมื่อคืนนะครับเป็นวันเริ่มต้นฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกของทีมลิเวอร์พูลนะครับผมนี่ครับฟานไดจ์สะใจจริงๆนะครับผมในที่สุดลิเวอร์พูลก็กลับมาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับในรอบ 5 ปีนะครับส่วนอาร์เนอร์ชล็อตนะครับก็มีการสวมเสื้อลิเวอร์พูลฉลองแชมป์ลีกนะครับซิมิการ์ดนะครับก็ซ้อมชูถ้วยและไว้แล้วนะครับซ้อมชูถ้วยรอไว้ก่อนแล้วนะครับโดยลิเวอร์พูลนะครับจะได้เหล่านักเตะลิเวอร์พูลนะครับจะได้ชูถ้วยกันนะครับในช่วงเดือนหน้านะครับในเกมนัดสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลแข่งกับคริสตัลพาเลซที่สนามแอนฟิลด์นะครับผมนี่นะครับซาลาห์ก็โบกมือนะครับเมื่อคืนซาลาห์ก็กลับมายิงประตูให้อีกครั้งนะครับกับทีมลิเวอร์พูลได้สักทีนะครับผม นี่ไคเลเฮอร์ฉลองกับเพื่อนร่วมทีมกันอย่างสนุกสนานนะครับ นี่กราเฟนแบร์ครับเอนโดนะครับก็เป็นนักเตะญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนนะครับที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับลิเวอร์พูลนะครับบรรยากาศสุดยอดมากเลยนะครับผม นี่หลังจากฉลองกับแฟนบอลเสร็จแล้วก็นะครับเหล่านักเตะลิเวอร์พูลนะครับก็มากอดคอกันเป็นวงกลมนะครับมาเต้นกันอย่างสนุกสนานนะครับอีกทีนะครับเพื่อฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับด้านนูนเยสนะครับก็ฉลองเช่นกันนะครับแม้ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับจะมีเรื่องราวดราม่านะครับของนูนเยสออกมานะครับแต่นูนเยสไม่พลาดนะครับออกมาฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับเพื่อนๆและแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับแม็กอลิสเตอร์นะครับประตูที่แม็กอลิสเตอร์ยิงเมื่อคืนนะครับก็ถือเป็นประตูที่สุดยอดจริงๆนะครับส่วนตัวแล้วนะครับผมมองว่าแม็กอลิสเตอร์เล่นดีนะครับมา 4-5 เกมติดต่อกันแล้วนะครับและฟอร์มมาพีคนะครับในช่วงท้ายซีซั่นนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วแม็กอลิสเตอร์นะครับยังได้รับรางวัล Man of the Match นะครับจากคาลสเบิร์กอีกด้วยนะครับผมเทนอาโนครับก็ใส่เสื้อฉลองแชมป์นะครับก็ต้องลุ้นไปด้วยกันอีกครั้งนะครับว่าเทนจะอยู่ต่อกับทีมลิเวอร์พูลต่อไปหรือไม่ในซีซั่นหน้านะครับแม้ว่าตอนนี้นะครับจะมีแนวโน้มสูงมากที่เทนจะย้ายไปทีมเรอัลมาดริดก็ตามนะครับแต่นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วนะครับอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นในโลกฟุตบอลนะครับเทนอาจจะเปลี่ยนใจในนาทีสุดท้ายก็ได้นะครับซึ่งกัคโปนะครับก็ได้ออกมาพูดหลังนะครับฉลองแชมป์เช่นกันผ่านสื่อว่าเขาอยากให้เทนนะครับอยู่ต่อไปเหมือนฟานไดค์และซาลาห์นะครับ นี่กับฟานไดค์นะครับฉลองแชมป์นะครับสุดยอดจริงๆนะครับบรรยากาศภายในสนามแอนฟิลด์นะครับก็เต็มไปด้วยความคึกคักและรอยยิ้มสุดมีความสุขนะครับของเรานักเตะลิเวอร์พูลทีมงานนะครับบรรดาสตาฟโค้ชและเหล่าแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็มีการถ่ายภาพเซลฟี่นะครับเรียกได้ว่าการถ่ายภาพเซลฟี่นะครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ทีมลิเวอร์พูลของพวกเราทำกันเป็นประจำนะครับเวลามีความสุขนะครับส่วนนี้นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศการฉลองแชมป์นอกสนามแอนฟิลด์นะครับนอกสนามแอนฟิลด์นะครับก็ฉลองกันอย่างบ้าคลั่งและมีความสุขนะครับโอ้โหเลยสุดยอดมากเลยทีเดียวนะครับส่วนนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลานะครับอาร์เนอร์ชล็อตร้องเพลงนะครับขอบคุณเยอร์เกนคล็อปนะครับเยอร์เกนคล็อปนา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 นะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะได้เห็นช็อตนี้กันไปแล้วในช่วงไลฟ์สดหลังจบเกมนะครับแล้วก็มีฉลองนะครับแชมเปญนะครับเหล่านักเตะลิเวอร์พูลนะครับรวมตัวกันนั่งนะครับที่พื้นมองดูแฟนบอลลิเวอร์พูลฉลองกันอย่างมีความสุขนะครับ นี่ครับจอห์น W. เฮนรี่นะครับเจ้าของทีมลิเวอร์พูลก็เดินทางนะครับมาให้กำลังใจชล็อตและทีมงานรวมถึงเหล่านักเตะลิเวอร์พูลเช่นกันในเกมเมื่อคืนนะครับผม นี่นะครับค่ำคืนที่แอนฟิลด์เนี่ยก็ฉลองกันอย่างสนุกสนานนะครับบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและมีความสุขนะครับส่วนเมื่อคืนนะครับเพื่อนๆก็น่าจะเห็นนะครับช็อตเอเลียสมีปัญหากับ ริชาริซงนะครับและเอเลียสก็ตอบโต้ริชาริซงกลับไปด้วยเลข2และก็0นะครับประมาณข่มริชาริซงว่าพวกกูนะแชมป์ลีก20สมัยนะเว้ยประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับบรรยากาศเริ่มต้นฉลองแชมป์กับลิเวอร์พูลนะครับก็ดีจริงๆนะครับส่วนนี้นะครับก็เป็นคลิปบรรยากาศนอกสนามแอนฟิลด์นะครับที่นะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลนอกสนามแอนฟิลด์ก็ฉลองกันอย่างสนุกสนานเช่นกันนะครับนี่ครับโอ้โหผมไม่สามารถเปิดคลิปได้นะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับจึงต้องกรอภาพเป็นแบบประมาณนี้แทนครับนะครับจุดพลุกันอย่างเต็มที่นะครับนี่ยังไม่ใช่วันชูถ้วยแชมป์นะครับยังฉลองกันยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับถ้าวันชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับน่าจะฉลองกันอย่างมันนะครับและยิ่งใหญ่มากกว่านี้อีกนะครับส่วนเทนต์อาร์โนนะครับก็ไม่พลาดนะครับออกมาถ่ายคลิปนะครับฉลองเหล่านักเตะลิเวอร์พูลฉลองกันในห้องแต่งตัวเช่นกันนะครับเต็มที่กันสุดเหวี่ยงทุกคนเลยนะครับก็เรียกได้ว่าช่วงเวลาช่วงนี้นะครับถือเป็นช่วงเวลานะครับสุดสุขสุดมีความสุขของเหล่านักเตะลิเวอร์พูลและแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างพวกเรานะครับในที่สุดลิเวอร์พูลก็กลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งแล้วนะครับผมที่จริงนะครับก็ยังมีคลิปนะครับบรรยากาศฉลองแชมป์มากกว่านี้นะครับมานำเสนอแต่เนื่องจากเวลาในการนำเสนอคลิปค่อนข้างน้อยนะครับคลิปที่ผมนำมาฝากนะครับเกี่ยวกับบรรยากาศการฉลองแชมป์ของเหล่านักเตะลิเวอร์พูลและแฟนบอลจึงมีประมาณนี้นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูเรื่องที่น่าสนใจหลังลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้กันนะครับเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับเป็นนักเตะชาวดัตช์เพียงคนเดียวนะครับที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับเคียซ่านะครับเป็นนักเตะชาวอิตาลีคนที่2ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยคนแรกก็คือมาริโอ มาโรเตลลี่นะครับอดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลนะครับแต่เคียซ่านะครับเป็นนักเตะชาวอิตาลีคนแรกที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับลิเวอร์พูลนะครับโดมินิกโซบอสไลนะครับเป็นนักเตะชาวฮังการีเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์นะครับที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและโซบอสไลนะครับยังสร้างสถิติคว้าแชมป์ได้ทุกซีซั่นของอาชีพนักฟุตบอลของเขาอีกด้วยนะครับหลุยส์ ดิอาซนะครับเป็นนักเตะชาวโคลอมเบียคนที่2นะครับที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับโดยคนแรกก็คือกวาดาโดในซีซั่น 2014 ถึง 2015 นะครับอเล็กซิส แม็กลิสเตอร์นะครับเป็นนักเตะชาวอาร์เจนตินาเพียงคนเดียวที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลนะครับอาร์เนอร์ ชล็อตนะครับเป็นผู้จัดการทีมชาวดัตช์เพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนอกจากนั้นแล้วนะครับชล็อตยังเป็นผู้จัดการทีมคนที่ 5 ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในซีซั่นแรกที่เข้ามาคุมทีมไรอัน กราเฟนแบร์กนะครับคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของแต่ละประเทศที่ลงเล่นมา 5 สมัยแล้วนะครับทั้งที่อายุเพียง 22 ปีเท่านั้น ดาร์วิน นูเยสนะครับเป็นนักเตะชาวอุรุกวัยคนแรกที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับลิเวอร์พูลนะครับดิโอโก โชตานะครับเป็นนักเตะชาวโปรตุเกสคนแรกที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับลิเวอร์พูลนะครับคอสตาซิมิกานะครับเป็นนักเตะชาวกรีซเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 5 ในรายชื่อผู้ยิงประตูสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกโดยยิงประตูในพรีเมียร์ลีกไปแล้วทั้งหมด 185 ประตูนะครับและสามารถเอาชนะกุนอากูเอโรนะครับตำนานทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้นะครับผม เรื่องต่อมานะครับลิเวอร์พูลนะครับรั้งอันดับ 1 ของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ในเรื่องสถิติการยิงประตูนะครับทั้งสถิติประตูที่ยิงได้ที่ยิงไป 80 ประตู สถิติการยิงประตูที่พยายามยิง 591 ครั้ง สถิติการยิงตรงกรอบที่ยิงตรงกรอบ 216 ครั้ง ค่า XG นะครับที่สูงอยู่ที่ 75.5 สถิติการสร้างโอกาสทองนะครับที่ลิเวอร์พูลสามารถสร้างโอกาสทองรวมกันทั้งหมดได้ 136 ครั้ง และสถิติการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งนะครับที่สัมผัสบอลได้มากถึง 1,274 ครั้งนะครับผมลิเวอร์พูลนะครับยิงได้มากถึง 15 ประตูในทุกรายการเมื่อแข่งกับสเปอร์ในซีซั่นนี้นะครับก็เรียกได้ว่าสเปอร์โดนลิเวอร์พูลยิงเละเลยนะครับในซีซั่นนี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับไม่เคยแพ้ในพรีเมียร์ลีกที่แอนฟิลด์เลยหากทำประตูขึ้นนำ2ประตูขึ้นไปในครึ่งแรกและสามารถชนะได้มากถึง 117 เกมนะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษได้เป็นสมัยที่ 20 ทำให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ลีกเท่ากับทีมแมนยูแล้วนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจหลังลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับผม ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมานะครับมาฟังความรู้สึกของเหล่านักเตะลิเวอร์พูลหลังได้แชมป์พรีเมียร์ลีกกันนะครับเริ่มกันที่กัคโปนะครับกัคโปนะครับเปิดเผยว่าการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นความรู้สึกที่น่าทึ่งมากพวกเขาทำงานกันหนักมากในปีนี้ลิเวอร์พูลมีช่วงเวลาที่พิเศษมากมายแต่การได้แชมป์พรีเมียร์ลีกถือเป็นช่วงเวลาที่น่าเหลือเชื่อที่สุดเขาดีใจนะครับที่เหล่านักเตะเนเธอร์แลนด์มีส่วนช่วยทำให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ ทั้งฟานไดค์และไรอัน กราเฟนแบร์กต่างทำผลงานกันได้ดีมากนะครับกราเฟนแบร์กสามารถกลับมาเล่นได้ดีเหมือนสมัยที่ยังเล่นในเนเธอร์แลนด์ได้อีกครั้ง มันจึงเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากที่ได้เห็นว่าฟานไดค์และกราเฟนแบร์กเล่นได้ดีมากในซีซั่นนี้ชล็อตนะครับได้พาทีมลิเวอร์พูลขึ้นไปสู่อีกหนึ่งระดับด้วยกลยุทธ์ที่เหมาะสมกับนักเตะลิเวอร์พูลที่มีในตอนนี้ เขาจึงหวังว่าซีซั่นหน้าเขาและเพื่อนร่วมทีมนะครับจะมีเวลาเตรียมตัวกันให้พร้อมมากขึ้นกว่านี้ แต่การได้แชมป์พรีเมียร์ลีกถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับด้านอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับเปิดเผยว่าการได้แชมป์ฟุตบอลโลกและได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นสิ่งที่พิเศษมาก ถือเป็นความสำเร็จที่เขาชื่นชอบมากจริงๆนะครับแต่ก็คงเป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่ได้เพื่อนร่วมทีมมาช่วยเหลือ เพื่อนร่วมทีมทุกคนคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเขา เขาก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆของความสำเร็จที่เกิดขึ้นเท่านั้น นักเตะลิเวอร์พูลชุดนี้เป็นทีมที่ดีจริงๆนะครับแม้ซีซั่นที่แล้วเขาและเพื่อนร่วมทีมยังดีไม่พอ แต่ซีซั่นนี้พวกเขาก็สามารถสร้างความแตกต่างจากซีซั่นก่อนได้สำเร็จ การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับได้จึงเป็นสิ่งที่พิเศษมาก และเขาหวังว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลจะสนุกนะครับกับการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งนี้เหมือนกันกับเขา ด้านโรเบอร์ตสันนะครับเปิดเผยว่าการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมาก และไม่มีประสบการณ์ไหนสามารถนำมาเปรียบเทียบได้เลย แต่การได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งก่อนที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่แปลกมาก ก็เป็นประสบการณ์ที่เขาชอบเช่นกัน ด้านซาลาห์นะครับเปิดเผยว่าการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกต่อหน้าแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ และเป็นเรื่องที่พิเศษมาก ทุกคนก็คงได้เห็นกันไปแล้วในเกมเมื่อคืนว่ามีอะไรเกิดขึ้นในเกมบ้าง การได้แชมป์พรีเมียร์ลีกพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลจึงเป็นความรู้สึกที่น่าเหลือเชื่อจริงๆ ส่วนตัวแล้วนะครับเขามองว่าการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นั้นดีกว่าการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งก่อน 100% เลยนะครับการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ให้ความรู้สึกที่พิเศษกว่าครั้งก่อนนะครับเพราะแฟนบอลลิเวอร์พูลได้ร่วมฉลองแชมป์ด้วย แต่ประสบการณ์การได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งก่อนก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเช่นกัน แม้ว่าตอนนี้นักเตะบางคนที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งก่อนจะออกจากทีมไปแล้ว และมีผู้จัดการทีมที่แตกต่างจากครั้งก่อน แต่ทีมลิเวอร์พูลชุดนี้ก็แสดงให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าสามารถทำสิ่งที่พิเศษอีกครั้งให้เป็นจริงได้ด้านฟานไดค์นะครับเปิดเผยความรู้สึกหลังได้แชมป์ว่าการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมอบความรู้สึกที่พิเศษมาก และไม่สามารถลืมได้หลังตลอดทั้งสัปดาห์ก่อนนะครับเขาสัมผัสได้ถึงอารมณ์ร่วมนะครับก่อนเกมตลอดทั้งสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับพวกเขาก็ทำสำเร็จลิเวอร์พูลสมควรแล้วนะครับที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับสำหรับเขาแล้วนะครับสโมสรลิเวอร์พูลคือสโมสรที่สวยงามที่สุดในโลกและแฟนบอลลิเวอร์พูลก็สมควรได้ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยเช่นกันเขาจึงขอให้แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับสนุกกับการฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้และด้านอลิซงนะครับเปิดเผยความรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่ยากมากจริงๆนะครับที่จะบรรยายความรู้สึกของเขาออกมาเป็นคำพูดได้ การได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนั้นมีความหมายมาก และมอบความรู้สึกที่หลากหลายให้กับเขา ถ้าให้พูดตรงๆนะครับเขารู้สึกว่าอารมณ์ของตัวเองนั้นขึ้นขึ้นลงลงนะครับมีหลายอย่างเลยที่ผุดเข้ามาในหัวของเขาหลังได้แชมป์ทีมลิเวอร์พูลชุดนี้นะครับต้องเสียสละมากมายนะครับหลายอย่างเพื่อความสำเร็จและต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายหลายอย่างด้วยเช่นกัน ทั้งเรื่องของการเปลี่ยนตัวผู้จัดการทีมการบาดเจ็บนะครับซึ่งตัวเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บในซีซั่นนี้เช่นกันนะครับอีกทั้งยังมีอาการกระทบกระเทือนที่ศีรษะ concussion อีกด้วยนะครับเขาพอใจนะครับที่ทีมลิเวอร์พูลนะครับเล่นได้ดีในเกมเมื่อคืนนะครับเกมเมื่อคืนเขามองว่าเพื่อนร่วมทีมเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมมากสำหรับเขาแล้วนะครับลิเวอร์พูลแค่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับเขานะครับเพราะการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนั้นเป็นเรื่องที่น่าทึ่งและเป็นสิ่งที่พิเศษมากนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นความรู้สึกของเรานักเตะลิเวอร์พูลหลังได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับผม และประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับปิดท้ายกันที่เรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์ ชล็อตหลังลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกกันนะครับเรื่องที่1นะครับชล็อตยอมรับว่าเขารู้สึกมีความสุขมากนะครับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อจนแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่จะเป็นเรื่องจริงนะครับแต่พอได้เห็นสีหน้าของแฟนบอลลิเวอร์พูลที่มีความสุขหลังได้เห็นลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเขาก็ตระหนักได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้นะครับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากเรื่องที่2นะครับชล็อตเปิดเผยว่าการได้มาเป็นโค้ชให้กับลิเวอร์พูลถือเป็นสิ่งที่เขาภาคภูมิใจตั้งแต่วันแรกที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าโค้ชการได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลด้วยการพาทีมคว้าแชมป์นั้นเป็นสิ่งที่เขาฝันถึงมานานตั้งแต่ 2-3 ปีก่อนแล้วนะครับครั้งแรกที่เขามาเยือนที่แอนฟิลด์นะครับเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 4-5 ปีก่อนนะครับเขาถูกเชิญมาในฐานะแขกของเป๊ปไรเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในตอนนั้นนะครับซึ่งตอนนั้นลิเวอร์พูลก็เอาชนะสเปอร์ไปด้วยสกอร์ 4-0 และตอนนั้นเขานะครับยังได้มีโอกาสดูเทนต์อาร์โนและโจโกเมสลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลชุดเล็กอีกด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ต่อหน้าทีมสเปอร์จึงเป็นเรื่องที่พิเศษมากสำหรับเขานะครับเรื่องที่3นะครับชล็อตเปิดเผยว่าช่วงเวลาที่เขารู้สึกตื้นตันใจที่สุดก่อนเกมเมื่อคืนนะครับก็คือตอนที่รถบัสของทีมลิเวอร์พูลมาถึงสนามแอนฟิลด์นะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่รอต้อนรับนักเตะนั้นนะครับตื่นเต้นกันมากทำให้เขารู้สึกว่าเกมเมื่อคืนลิเวอร์พูลห้ามแพ้สเปอร์โดยเด็ดขาดแฟนบอลลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนนั้นน่าเหลือเชื่อมากนะครับและทำให้เกมเมื่อคืนเป็นวันที่พิเศษของทีมลิเวอร์พูลเรื่องที่4นะครับชล็อตเปิดเผยว่าเขานะครับจำคำพูดของจอห์น W. เฮนรี่ที่พูดกับเขาหลังลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไม่ค่อยได้นะครับแต่จอห์น W. เฮนรี่น่าจะแสดงความยินดีกับเขา นะครับในมุมมองของเขานั้นนะครับเขามองว่าการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งนี้ก็มีความหมายกับเจ้าของสโมสรอย่างจอห์น W. เฮนรี่เช่นกันนะครับเพราะจอห์น W. เฮนรี่มอบความไว้วางใจให้กับเขาได้คุมทีมลิเวอร์พูลแม้ในตอนแรกเขาอาจไม่ใช่ตัวเลือกอันดับที่1นะครับแต่การที่จอห์น W. เฮนรี่เลือกตัวหัวหน้าโค้ชโดยพิจารณาจากการเลือกโค้ชที่เหมาะสมที่สุดแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่ดีของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับและการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งนี้นะครับถือเป็นเรื่องที่พิเศษมากและเพราะเป็นการคว้าแชมป์เป็นครั้งที่2ในรอบ5ปีและเป็นการคว้าแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับเรื่องที่5นะครับชล็อตเปิดเผยว่าเขารู้สึกดีใจนะครับที่ครอบครัวของเขานะครับเดินทางมาให้กำลังใจเขาที่ลิเวอร์พูลนะครับอาชีพโค้ชฟุตบอลเป็นอาชีพที่ต้องเสียสละเวลาที่อยู่กับครอบครัวซึ่งครอบครัวของเขาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะครับช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาและครอบครัวจึงเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นกันแต่การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นะครับถือเป็นความสำเร็จที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการเสียสละเวลาที่อยู่กับครอบครัวแล้วการได้เห็นครอบครัวนะครับมาฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยกันจึงเป็นเรื่องที่พิเศษมากนะครับเรื่องที่6นะครับชล็อตนะครับขอบคุณเยอร์เกนคล็อปนะครับที่มอบกลุ่มนักเตะลิเวอร์พูลที่ดีให้เขาทำงานนะครับและคล็อปนะครับยังสร้างวัฒนธรรมการทำงานหนักให้กับกลุ่มนักเตะลิเวอร์พูลชุดนี้อีกด้วยวัฒนธรรมการทำงานหนักที่คล็อปได้มอบเอาไว้ให้นะครับเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในซีซั่นนี้การขอบคุณคล็อปนะครับจึงเป็นสิ่งที่สมควรทำแล้วนะครับและเรื่องที่7นะครับชล็อตมองว่าบิลแชงคลีย์ตำนานผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลน่าจะเข้าใจสโมสรลิเวอร์พูลได้ดีกว่าเขานะครับแต่ตั้งแต่วันแรกที่เขามาคุมทีมเขาก็ตระหนักรู้เป็นอย่างดีว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกคือถ้วยรางวัลที่พิเศษที่สุดนะครับแม้ซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลจะผิดหวังกับการตกรอบแชมเปี้ยนลีกเพราะเปแอสเชนะครับแต่เป้าหมายที่สำคัญที่สุดก็คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในลีกฟุตบอลที่ยากที่สุดในโลกและในยุคที่มีการแข่งขันที่เข้มข้นสูงมากจึงถือเป็นความสำเร็จที่พิเศษนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ